สวัสดีครับ ทุกวันพุธพบกับลุงอ่ำ อีกเช่นเคย ในรายการการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำจะพาท่านผู้ชมทั้งหลาย ไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่มีความสูงหลายสิบเมตรอยู่นะครับนั่นคือต้นสมอพิเภก เรามาดูลักษณะเด่นของต้นสมอพิเภกกันนะครับว่าจะมีลักษณะเด่นอย่างไร ถ้าดูรูปทรงนะครับ ทรงของการแตกยอดตรงนี้นะครับของสมอพิเภกเนี่ยครับจะลักษณะเหมือนใครเคยเห็นต้นหูกวางบ้างครับ จะคล้ายต้นหูกวางเป็นกลุ่มๆนะครับใบจะออกเป็นกลุ่มเลยครับเป็นกลุ่มนี่หมดเลยนะครับถ้าเราดูตรงยอดนะครับที่ยอดของสมอพิเภกนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลออกน้ำตาลนะครับถ้าเอานิ้วคลำดูนะครับเอานิ้วสมมติเรานิ้วคลำดูนะครับส่วนตรงยอดของสมอพิเภกตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะเป็นขนปุยๆน้อยๆนะสัมผัสได้เลยนะครับอันนี้คือ สมอพิเภกนะครับนี่คือลักษณะเด่นของสมอพิเภก เรามาดูสรรพคุณทางตำรายาไทยนะครับมีการบันทึกไว้ว่านะลูกสมอพิเภกนั้นเป็นหนึ่งใน นะตัวยาที่เราเรียกว่าตีผลาซึ่งมีลูกสมอไทยสมอพิเภกและมะขามป้อมนะสรรพคุณเขาได้บันทึกไว้ว่าลูกสมอพิเภกสามารถแก้เสมหะในลำคอนะครับแก้ไข้ได้นะครับและแก้ริดสีดวงได้นี่คือ ตำรายาไทยและก็สรรพคุณของสมอพิเภก เป็นไงบ้างครับสรรพคุณทางยาของสมอพิเภกนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวันพุธหน้าลุงอ่ำจะพาพวกเราไปดูต้นอะไรกันสำหรับวันนี้ลุงอ่ำต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ